แต่เมื่อกี้เล้วแม็กกุนตีนไม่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 ได้กวนตีนไม่ได้กนตีนเล่นแต่เมื่อกี้แล้วมีมีมีคอนเทนต์ไหนตั้งแต่ที่ปั้นน้ำมันยันราโนเทนไหนโดนเทนไหนขับรถก็วันตีนเมื่อกี้แม่งสวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ผมมีคอนเทนต์แต่ไม่ได้มาแกล้งราทุกคนนะก็คือจะมาแกล้งเพื่อนๆทุกคนคือวันนี้ผมมาออกทริปกับเพื่อนๆก็คือเพิ่งมาถึงที่ที่นี่นั่งล้อมวงกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวผมก็เตรียมกับเพื่อนในกลุ่มเลยแล้วว่าผมจะทำถ้ามีเรื่องอออะะไรเเเเงีี้้้ยยแลววก็ด๋ผมจขา เขาไปแบบเข้าไปใส่กันอะเออแล้วก็แบบดูว่ารีแอคของคนรอบข้างอะจะเป็นยังไงทุกคนนะผมอยากดูแบบสีหน้าเขานี่คือแบบจะจะน่าซีดกันาน, <c oughs> นั้นนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวไปดูรีอแอคเลยทุกคนเลยไปไปดูกันเพื่เฮ้ยไม่จันเลยไม่เนาะแต่นี่แต่มาเร็วเนี่ยอย่างนิี้นะนิ่งแต่เมื่อกี้เลยรเรื่องข่าวเรื่องเมื่อกี้เลยแคทแคทแคทนี่ไม่มาแบบนี้

ไรจะเย่ไรแต่เมื่อกี้รแหม่คอนเทนต์นนี่นนไม่ได้คอนเนต์ไม่ได้คอนเทนเล่นแต่มอกี้แล้วมันค้คอนเทนต์้ตที่ป้นำมันยา้ลยคอนเทนต์ขับรก็คอนเทนเมื่อกี้แม่คอนเทนต์คอนเทนตอนที่ถ่ายตอนรถเมื่อกี้ไม่ได้ัคอนเทนต์ปวดหลังคอนเทนต์

มาถามคุณนึกว่าเล่นคุณนายเยวไอีบ่เไอมีนไอมีนเบื่อเลยเบื่อทั้งวงไอเยนะอี่ก็อีกคนนไอวงนีมันไม่ได้อยู่ปั๊มน้ำมันไงกูบอกปั๊ต้องไปไปกดตีตอกไหนวะไอนี่กูดูไดยอันไดูได้อันแบบมันเอาจริงไงเล้ เรื่องเขาดีอ่ะนี่ถึงายหนังเรื่อนึงแม่เขามาแสดงเลยไม่ใช่ไะกูอยากให้มันดูนี่ยมึงไม่เอาแผลเขานุ่งเลยเมื่อกี้หน้าหน้าเสียเลยบอกว่าไอ้เยอะจะใส่ปืนก่อกูแล้วจะมังไม่เอานานๆวะไอ้เยอานานๆนี่ไอ้บี โอเคทุกคนจบกันนีทุกคนบ๊ายบายไม่ให้มันจนไม่คิดการแสดงเลยไม่พอคุณเลยเบื่อทั้งวง